สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีกันนะคะ วันนี้สาชวนเพื่อนๆมาปลูกดอกนาร์ซิสกันนะคะ เนี่ยสาปลูกในกระถางเยอะเลยนะคะ ปลูกง่ายมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรเขาเลยนะคะ เนี่ยสาปลูกไว้เยอะเลยค่ะ ปลูกปีแรกสาปลูกแค่สิบกว่าหัวนะคะ สิบกว่าหัวต่อหนึ่งกระถาง ปีที่สองเขาก็จะเพิ่มจำนวนเป็นยี่สิบหัว แล้วก็ปีถัดไปจำนวนของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเองนะคะ นาร์ซิสเขาจะขยายพันธุ์โดยการ เอ่อ ที่หัวนะคะ แล้วก็ที่เกสรนะคะ เกสรเนี่ยของดอกเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เขามีเกสรร่วงลงไปที่พื้นนะคะ หล่นร่วงลงไปที่พื้น เขาก็สามารถที่จะ มีต้นใหม่เพิ่มขึ้นจากเกสรได้ด้วยนะคะ มาดูหัวแล้วก็ต้นนาร์ซิสกันชัดๆนะคะเพื่อนๆ สาให้เพื่อนๆดูนะคะ สายพันธุ์นี้หัวของเขาก็จะเล็กหน่อยนะคะ ไซส์เขาก็จะประมาณหัวหอมแดงบ้านเรานะคะ เนี่ยนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายมาก เพื่อนๆก็นำเขาไปฝังลงไปที่พื้นดิน ความลึกประมาณ แปดถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ ช่วงที่ปลูกก็คือช่วงฤดูใบไม้ร่วง ระหว่างเดือนตุลาไปจนถึงเดือนธันวาของทุกปีนะคะ เราจะปลูกกันช่วงนี้ แล้วต้นของเขาก็จะเริ่มงอก ก็คือต้น ต้นกุมภานะคะ แล้วดอกเขาจะบานในช่วงมีนาแบบนี้นะคะ ของทุกๆปีนะคะ เพื่อนๆอาจจะปลูกแค่ไม่กี่หัว แล้วปีถัดมาเขาก็จะเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะคะ ปลูกง่ายและไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะคะ อย่างที่บอกต้นนาร์ซิสเขาไม่เคยมีแมลงอะไรเลยนะคะ มารบกวนนะคะ ไม่ว่าจะที่ดอกหรือว่าหัวของต้นนะคะ สาอยากจะเตือนเพื่อนๆอีกนิดนึงนะคะว่า ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะนำดอกนาร์ซิสไปใส่แจกัน เพื่อนๆทำได้นะคะ แต่ต้องไม่นำดอกไม้ชนิดอื่นใส่ลงไปในแจกันเดียวกันกับเขานะคะ เพราะว่าดอกนาร์ซิสที่ก้านกิ่งของเขาเนี่ยจะมีเมือกใช่ไหมคะ เมือกเขาจะมีพิษ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้ดอกไม้ชนิดอื่นเฉาตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากที่จะนำดอกนาร์ซิสใส่แจกันก็แยกนะคะ แยกใส่เฉพาะนาร์ซิสอย่างเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากสัมผัสและ จับซิด เพื่อนๆจะต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะไปจับหรือสัมผัสสิ่งของอย่างอื่นนะคะ หรือว่าก่อนที่เราจะนำ อะไรเข้าปากนะคะ ต้องระวังตรงนี้นะคะ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะ มีดอกนาร์ซิสไว้ชื่นชมในบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วเขาก็จะให้ดอกสวยๆแบบนี้กับเพื่อนๆทุกๆปีนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกในกระถางก็สวยอลังการได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยสาปลูกไว้เยอะเลยค่ะนะคะ ทุกๆปีเขาก็จะ ให้ดอก ในช่วงเดือนมีนาแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วสา จะพาไปดูนาร์ซิสอีกพันหนึ่งที่ดอกของเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ ที่สาดูแลอยู่ในขณะนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ